สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวรีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงกับ Channel ตำหนักดวงนะคะ ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ถึง หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ คือคลิปของชาวราศีมังกรนะคะ คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ วันสับไพ่ด้วยมือซ้ายเรียบร้อยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจดูความ เรื่องของการเงินการงานนะคะ ของชาวราศีมังกรกันนะคะ ใบแรกออกมาได้ เจ็ด ดาบนะคะ ตามมาด้วย เก้า ดาบนะคะ เซตดาบออกมาประเดิมเลยนะคะ เก้า ดาบแล้ว สิบ ดาบอีกนะคะ แล้วก็ตามมาด้วย สอง ไม้เท้าค่ะ อยู่ด้านล่างนะคะ สาม ไม้เท้านะคะ ประกบด้วยราชินีเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้าย Hierophant นะคะ อ่ะ วันนี้นะ พอเวลาที่เจ็ดดาบขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรกนะคะ ใครก็ตามเวลาเจ็ดดาบขึ้นเป็นไพ่ใบแรกทีไรเนี่ย มันมักจะพูดถึงเรื่องของ อ่า แผนการลับๆนะ สิ่งลับๆที่คุณกำลังแอบทำอยู่นะคะ แต่ทีนี้ เอ่อ ภาพ ภาพเจ็ดดาบเองเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าสองข้างขนาบซ้ายขวามันจะเป็นภาพที่แบบอับทึบมืดดำหมดเลยเนาะ ทั้งเก้าดาบแล้วก็สิบดาบนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาค่อยๆพูดกันทีละตัวนะ เพราะว่าใบกลางเนี้ย ใบแรกเนี้ยนะคะ ที่เวลาที่อ้นจับได้เนี่ย มันหมายถึงตัวตนของคุณ เวลาใครก็ตามได้เจ็ดดาบเนี่ย ไอ้คำว่าเจ็ดดาบมันจะต้องมี มีเลขกลนิดหน่อยนะคะ มี มีเรื่องของเลขกลและแน่นอนคนที่วางแผนมีเลขกลก็ต้องเป็นคนมีไหวพริบนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาของคุณแหละ ที่จะต้องทำเรื่องเนี้ยแบบนี้นะคะ เอ่อ เป็นอันนี้มันอยู่ที่ ที่สถานการณ์ที่คุณเผชิญด้วยนะ ซึ่งอาจจะต้องวางแผนลับๆนะคะ วางแผนแบบที่ว่าต้องไม่มีใครรู้นะ ต้องเป็นลับเฉพาะกิจนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เจ็ดดาบมันก็จะมากับเรื่องที่ไม่ได้ถูกต้องโปร่งใสนะ เพราะว่าความลับมันมักจะมากับเรื่องผิดๆใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันถูกต้องมันจะเปิดเผยได้ใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ยอ้นว่าผิดยังไงเนี่ยก็ ก็ขอให้เป็นเรื่องของผิดกฎระเบียบผิดกฎเกณฑ์หรือผิดด้วยความเกรงใจอ่ะนะคะ ด้วย ด้วยมารยาทอะไรก็ตาม อย่าให้มันถึงขั้นที่ว่าจะต้องผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมเนาะ เพราะว่าพอเวลาเจ็ดดาบขึ้นทีไรเนี่ย มันจะเป็นเรื่องผิดๆ แล้วอ้นก็เรา เราเตือนกันทัน เราก็ยั้งกันเอาไว้นะว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องเข้าไปพัวพันกับบุคคลที่มีอิทธิพลหรือส่งผลทำให้เราเลือกทำเรื่องผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องผิดๆเนี่ยมันจะตอบสนองเรา ไม่ค่อยดีอะเสมอๆนะคะทีนี้เนี่ยพอเจ็ดดาบขึ้นเนี่ยด้านข้างๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีไพ่ ไพ่ทึบๆตันๆอยู่ นะคะแล้วก็ด้านบนอ้นยังเห็นว่ามันมี Hierophant อยู่เนาะเป็นไพ่พระนะซึ่งเป็นไพ่คุณธรรม ดังนั้นอ้นเลยตีอย่างนี้ค่ะว่าเรื่องงานอาจจะมีเรื่องบังคับ ฝืนใจทำต้องตามน้ำกันไปอะไรแบบนี้นะคะทำอย่างลับๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณจะเข้าไปพัวพันกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้ตัวว่าทำเรื่องที่มันไม่ดีมันไม่สุจริตมันไม่ปลอดโปร่งใจอ่ะให้ค่อยๆถอยออกมานะคะเขาบอกว่าถ้าถ้ากล้าถ้ากล้าที่จะแลกโดยไม่ได้ห่วงสวัสดิภาพตัวเองหมายถึงว่า เอ่อไม่กลัวที่จะตกงานนะยังไงเนี่ยเป็นเรื่องที่ความถูกต้องเนี่ยจะตอบแทนคุณแน่นอนเพราะว่า สิ่งที่ถูกต้องดีงามนะคะ คบมิตรดีเข้าข้างคนดีอย่างเงี้ยนะคะถ้าถ้าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในทำนองนี้นะคะมันจะนำพาเราไปพบกับสิ่งดีๆในอนาคตในขณะเดียวกันทางลับๆเทาๆที่ไม่ดีนะคะสิ่งไม่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กำลังจะขยับขยายไปมันจะไปทำให้การงานที่กำลังจะคืบหน้าไปในอนาคตอะตันชะงักติดขัดได้นะคะอย่างอย่างนี้นะคะไพ่ถ้าเกิดว่าขึ้นเซตนี้แล้วใครที่หางานนะคะหรือรองานอยู่นะคะรอเรียกสัมภาษณ์อะไรก็ตามถ้ามันมีเจ็ดดาบขึ้นคงจะต้องใช้เส้น นะใช้เส้นสายใช้ connection ใช้การรู้จักกันนะคะแล้วเป็นสะพานเชื่อมโยงไปนะคะจะได้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีพอพอที่จะดึงคุณเข้าไปสู่ แวดวงแวดวงสังคมดีๆหรือการทำงานใหม่ๆหน่วยงานใหม่ๆได้ไม่ยากนะคะทีนี้เก้าดาบกับสิบดาบตรงนั้นน่ะอย่างที่อ้นเตือนเอาไว้นะคะต้องระมัดระวังให้มากเลยเพราะว่าตัวเก้าดาบเองเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของความคิดมากมีเรื่องทุกข์มีเรื่องกังวลใจนะคะแล้วก็ ตัวสิบดาบเองนี่ก็คือหยุดจบ นะคะ เรื่องกังวลใจเนี่ยอ้นก็ดูว่าบั่นทอนกับเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะบั่นทอนไปถึงเรื่องสุขภาพแล้วก็ สถานที่ทำงานเนี่ยนะคะสัปดาห์นี้นะถ้าพูดถึงเรื่องการงานที่ถูกโฉลกแล้วนะคะมันน่าจะเป็นงานที่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเยอะๆอ่ะงานพวก หมอแพทย์อย่างเงี้ยเกี่ยวกับเลือดเนื้อชีวิตความตายอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หมอแพทย์พยาบาลนะคะตลอดไปจนถึงตำรวจทหารก็ได้นะวิศวกรอย่างเงี้ยใช้เครื่องไม้เครื่องมือเยอะๆหรือพวกที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อย่างนี้ก็เป็นไพ่สิบดาบเหมือนกันนะคะ แล้วเราจะเป็นยังไง อ้นดูว่าพวกที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะคะ ยังได้รับความเมตตา เม- เมตตาปราณีจากผู้ใหญ่ อย่างเช่นว่ากิจการเขาไปไม่ไหวแล้วนะคะ ต่อให้คุณ ต่อให้เขาจะต้องให้คุณออก เขา คุณก็จะได้เงินน่ะ นะคะ ได้เงินติดไม้ติดมือมาบ้างนะคะ ด้วยความเมตตา ความเป็นธรรม ความยุติธรรมนะคะ หรืออาจจะ เอ่อ เก็บคนงานบางส่วนไว้ ปลดคนงานบางส่วนออกนะคะ อย่างไรก็ดี สองไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณยังพอที่จะมีหนทางที่จะเดินต่อได้ไปต่อได้นะคะ ไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์อะไรก็ตาม แต่ด้วยหน้าไพ่เซตนี้นะ อุ้นบอกได้เลยว่าถ้าอยากที่จะให้งานคืบหน้าได้เร็วนะคะ อยากที่จะเห็นเงินเห็นทองมาได้เร็วนะคะ ขอให้ขอขมากรรมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการ อ่า ในเรื่องของการติดกรรมที่เกี่ยวกับเงิน เงินของทรัพย์แผ่นดินนะคะ บางคนอาจจะเคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวงการข้าราชการแล้วมีเรื่องของสินบนใต้โต๊ะอะไรบางอย่างนะ อ่า อันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของทรัพย์แผ่นดินนะที่เราไปติดโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี บางทีก็เป็นทรัพย์ของศาสนา พูดง่ายๆก็คือเป็นทรัพย์ของส่วนรวมเนี่ย ลองขอขมากรรมดูนะคะ จะ ได้รับการอภัยนะ ตัวเองก็ต้องทำอภัยทานด้วยนะคะ ก็จะปลดปล่อยออกจากบ่วงกรรมอันเนี้ย และการเงินการงานก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูเรื่องของความรักนะคะ ของ ชาวมังกรกันบ้างนะคะ อ้นสับไพ่ด้วยมือซ้ายนะคะ เพื่อจะมาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ อ่า สิบถ้วยขึ้นนะคะ เกี่ยวกับความรักนะ ราชินีไม้เท้าค่ะ สองเหรียญค่ะ สี่ถ้วยค่ะ อ๋อ เซตถ้วยขึ้นเยอะนะ เวลาดูความรักความสัมพันธ์แล้วเซตถ้วยขึ้นเยอะนี่แสดงว่าดีนะ แล้วก็ถ้วยสวยๆด้วยนะคะ มีหกถ้วยกับหนึ่งไม้เท้าขึ้นขนาบนะคะ แล้วจบลงด้วยสามถ้วยนะคะ ความรื่นเริงเฉลิมฉลองนะคะ การรื่นเริงเฉลิมฉลองนะ วันนี้เนี่ยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของเอ่อความอบอุ่นภายในบ้านนะ สิบถ้วยขึ้นเนี่ย หมายถึงมีความสุขอบอุ่นเต็มที่นะคะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงทายในเรื่องของความรัก มันจะเป็น step ที่ดีขึ้น step ที่พัฒนาขึ้นเสมอ เช่น คนที่ไม่มีคู่นะคะ ไม่มีคู่ครองคนรักก็จะได้พบคู่นะ แล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะได้พูดคุยในเรื่องของการแต่งงานนะ ก้าวหน้าขึ้นไปอีก step หนึ่ง หนึ่งไม้เท้านะคะ ขึ้นไปอีกหนึ่ง step นะคะ แล้วก็ผลัดเปลี่ยนชีวิตนะคะ หมุนเวียนไปนะคะ ด้วย กำลังของเงินทองเนี่ยต้องใช้เงินด้วยนะคะ ต้องใช้เงินด้วย มีทรัพย์สินเงินทอง มีความผูกพัน มีสิ่งที่จับต้องได้นะคะ ขยับขยายขึ้นไปอีก step หนึ่งนะคะ คนที่คบกันคบหาดูใจกันมานานแล้วก็อาจจะได้สร้างบ้านสร้างครอบครัวนะคะวางแผนแต่งงานนะแบบนี้เป็นต้นนะคะการเฉลิมฉลองนะคะหลายคู่หลายคนเนี่ยวางแผนแต่งงานแล้วนะคะแต่ไอแผนแต่งงานเนี้ยอาจจะต้องเลื่อนนะคะ สี่ถ้วยนะคะบางคนบอกวางแผนเอาไว้เนี่ยก็จะแต่งแล้วก็มาติดโควิดแล้วก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงต่อเนาะก็เลื่อนก็ขยับขยับออกไปนะคะแล้วก็ ยังเขาเรียกว่ายังยังอยู่ในช่วงที่ว่า วันเวลาเนี่ยยังไม่เหมาะยังไม่สบายใจอ่ะยังเป็นสถานการณ์ที่คุณคุณเองนั่นแหละไม่สบายใจว่าจะจัดดีไหมนะคะโดยสถานการณ์นี้นะคะมันไม่ได้แค่เป็นเป็นแค่เรื่องเงินเรื่องเดียวนะเงินก็ไม่ได้มากนะคะแต่มันก็มีถ้าเกิดว่าจะจัดงานมันก็มีพอนะคะอันนี้หมายถึงคู่ที่กำลังจะแต่งงานนะคะสุดท้ายแล้วคงจะได้จัดเล็กๆนะคะจัดเล็กๆย่อมๆงานเล็กๆนะคะเล็กลงมากว่าที่ตัวเราเองคิดไว้นะคะแล้วก็ ดีไปหมดอ่ะสำหรับ ไม่ไม่ใช่แค่เรื่องของคู่รักคู่ครองคนรักนะความสัมพันธ์ก็ดีนะคะความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็น ภายในบ้านเองญาติพี่น้องเองคนญาติพี่น้องที่ไม่เคยได้ติดต่อพูดคุยกันมาเนิ่นนานก็จะหวนกลับมาได้พบปะติดต่อพูดคุยพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อนเพื่อนเก่าๆนะคะวงสังคมเก่าๆก็จะได้หวนกลับมาได้รำลึกความหลังอีกครั้งหนึ่งระวังนิดหนึ่งบทกำลังจะมีความสุขแบบนี้แฟนเก่ามันก็อาจจะกลับมานะแต่ว่ากลับมานี้นะคะมันไม่ได้กลับมาในลักษณะที่ว่าจะกลับมาคบกันต่อนะแต่กลับมาแล้วดูเหมือนว่าเป็นเป็นกลุ่มเพื่อนเป็นกลุ่มวงสังคมอาจจะได้พบปะเจอเจอกันแล้วก็แบบ อ่าได้ อ่าเขาเรียกว่าได้ร่วมกันสังสรรค์กินดื่มหรือไม่ก็ พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะคะเพื่อนที่หายหน้ากันไปนานๆก็จะกลับมาแฟนที่หายหน้ากันไปนานๆก็จะกลับมาให้จำไว้อย่างหนึ่งว่าเวลาแฟนเก่าๆเนี่ยมันหายไปแล้วมันกลับมาเนี่ยมาเพื่อเรื่องของการอโหสิกรรมกันนะเรามีอะไรค้างคาใจกันอโหสิกรรมกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะปล่อยวางให้อภัยแล้วเดินหน้าต่อเพราะถ้าใช่มันมันใช่ไปนานแล้วล่ะไม่ต้องหวนกลับไปคบหรอกนะคะใครอยากจะมีลูกนะคะ มีลูกได้สมใจด้วยจะมีข่าวดีนะคะสำหรับคนที่อยากจะมีนะสำหรับคนที่อยากจะมีแต่คนที่ไม่ได้อยากจะมีไม่ได้เตรียมใจเอาไว้ เดี๋ยวจะมาเมื่อคุณไม่พร้อมนะให้ระวังด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะมาโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจนะคะหมดแล้วนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะชื่นชอบถูกใจอุ้นฝากไว้ด้วยกดไลค์และ Subscribe ไว้ที่ Channel ตำหนักดวงนะคะส่วนเพจค่ะชื่อเพจทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะฝากเอาไว้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันได้ที่นั่น ไอ ดี ไลน์ ค่ะใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอ้นนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์ มานะคะที่ Emmy Beauty E W M Y B E A U T Y มีค่าครูเล็กน้อยค่ะสอบถามได้ที่นั่นเช่นเดียวกันนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ